สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางฮานอยนะคะ ประจำวันที่ สิบสาม มีนาคม หกห้า นะ เฉพาะกิจพิเศษปกติแล้วก็ วี ไอ พี เนาะ เฉพาะกิจตัวเด่นก็คือ เก้า กับ สอง นะคะ ตัวกรองตัวกันก็คือ ศูนย์ กับ หนึ่ง เนาะ เก้า ก็ เก้า หนึ่ง เก้า สาม เก้า หก เก้า แปด สอง ก็ สอง ศูนย์ สอง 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 สี่ สอง เจ็ด สอง แปด ศูนย์ ก็ ศูนย์ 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 หนึ่ง ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เก้า หนึ่ง ก็ หนึ่ง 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 สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด สามตัวก็ เจ็ด เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์ หก เก้า หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า สาม นะ ให้มาหน่อยนึงเนาะ ต่อมาพิเศษตัวเด่นก็คือ ห้า กับ แปด ตัวรองก็คือ หก กับ เก้า นะคะ ห้า ก็ ห้า หนึ่ง ห้า สาม ห้า สี่ ห้า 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 แปด แปด ก็ แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สี่ แปด หก แปด เจ็ด แปด แปด ห้า หก ก็ หก หนึ่ง หก สาม หก สี่ หก ห้า หก เจ็ด หก แปด เก้า เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า สี่ เก้า หก เก้า เจ็ด เก้า แปด สามตัว หก ห้า แปด สี่ หก สาม ห้า แปด สาม เจ็ด แปด ห้า หนึ่ง เก้า สอง ต่อมาปกติ แปด กับ หนึ่ง ตัวรองก็คือ เก้า กับ สอง นะคะ แปด ก็ แปด ศูนย์ ถึง แปด เก้า เนาะ หนึ่ง ก็ หนึ่ง รูดยาวเลย เก้า ก็ เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า สาม เก้า ห้า เก้า หก เก้า เจ็ด เก้า แปด สอง ก็ สอง ศูนย์ สอง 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 สี่ สอง เจ็ด สอง เก้า สามตัวก็ สาม เจ็ด เก้า หนึ่ง สาม แปด เจ็ด หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง หก หก เก้า แปด ต่อไปเป็น วี ไอ พี ตัวเด่น หนึ่ง กับ ศูนย์ ตัวกันตัวรองก็คือ สาม กับ หก เนาะ หนึ่ง ก็ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง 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 สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง แปด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ ก็ ศูนย์ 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 หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ หก ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สาม ก็ สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม สอง สาม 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 สี่ สาม ห้า สาม หก สาม เก้า หก ก็ หก ศูนย์ หก สอง หก สาม หก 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 เก้า สามตัวก็ ศูนย์ สอง สาม เก้า สอง หก สาม หก เก้า ตอง สาม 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 หก สอง สาม สาม ทั้งหมดทั้งมวลนี้เราให้รูด ศูนย์ หนึ่ง เก้า นะคะ ทั้งสี่ฮานอยเลยเนาะ แต่ถ้าไม่รูดก็ซื้อตามแนวทางที่เราวางไว้เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีเฮงๆรวยๆปังๆนะคะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามนะคะ อย่าลืม ช่องน้ำเพชรพารวยวุ้นเส้นพารวยนะ ขอให้เฮงๆรวยๆปังๆนะคะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ